วันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่พยาบาลที่อนามัยนะคะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรคะ
ค่ะพี่ชื่อนางสาวปัทมา สัพโสนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการทำงานอยู่ที่รพ.สต.บ้านส้งเปื่อยค่ะ
อะไรคือแรงบันดาลใจให้ขึ้นมาทำงานในอาชีพนี้คะ
ก็อาชีพพยาบาลเนาะเป็นอาชีพที่รักษาคนไข้ก็คือตั้งแต่ เกิดจน เกือบเสียชีวิตนะคะ ก็คือตั้งแต่รักษา ป้องกันรักษาฟื้นฟูค่ะ ก็คือตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่เนาะ ค่ะ
หน้าที่ของหมออนามัยทำอะไรบ้างครับ
หน้าที่ของพี่นะคะก็คือหนึ่งรักษาคนไข้ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็อาจจะมีคนไข้ที่มาล้างแผล ค่ะ แล้วก็ คนไข้ที่มารักษาเกี่ยวกับไข้ไอมีน้ำมูกก็รักษาตั้งแต่ตรวจร่างกายจนถึงให้ยา แล้วก็แนะนำการปฏิบัติตัวเพื่อจะกลับไปรับประทานยาแล้วก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านค่ะ
หน้าที่หลักของหมออนามัยมีอะไรบ้างคะ
หน้าที่หลักนะคะก็คือรักษาเนาะอันดับแรกก็คือรักษา ก็คือส่วนมากคนไข้จะมาด้วยอาการคือไข้หวัดเนาะแล้วก็ ให้คำปรึกษา กับคนไข้แล้วก็อีกหลักๆก็คือ ช่วยให้คำแนะนำเขาเพื่อจะไปปฏิบัติตัวในการกลับไปรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
มันเจอโรคอะไรที่บ่อยที่สุดครับใน
โรคที่เจอที่สุดส่วนมากจะเป็น ไข้หวัดนั่นแหละค่ะ เนาะหลักๆก็คือคนไข้จะมาขอไปมา รับการรักษาด้วยการไข้หวัดไอเจ็บคอเนาะแล้วก็จะเป็นโรคที่ เบาหวานความดันในพื้นที่ของเราจะมีคนไข้เป็นเบาหวานความดันเยอะ เราก็ทำการรักษาก็คือให้ยากินต่อเนื่อง แล้วก็มา follow up ทุกเดือน
การดูแลผู้ป่วยต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ต้องประเมินคนไข้ก่อนว่าคนไข้มาด้วยอาการอะไรเนาะซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกาย เสร็จแล้วตรวจร่างกายเสร็จแล้วเราก็จะประเมินคนไข้ว่าเสี่ยงไปถึงโรคไหน อาจจะเป็นอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเป็นไข้หวัดเราก็จะทำการตรวจปอดแล้วก็ฟังปอดแล้วเนาะแล้วก็ให้ยาถ้าสมมติว่าปกติดีเราก็จะให้ยาแก้ไอ ยาลดน้ำมูกแล้วก็ย ยาพยาบาลไป ตามพื้นฐานของยาประจำบ้านนะคะ
เป็นของอยู่เนาะ
มีคำแนะนำสำหรับเด็กและเยาวชนที่สนใจที่อยากเป็นหมออนามัยบ้างไหมคะ
ค่ะพี่ก็จะให้คำแนะนำเนาะก็คือการเรียน พยาบาลเป็นการศาสตร์ที่ว่าต้องเอาใจรักก็คือรัก การบริการกับคนไข้เนาะแล้วก็ตั้งใจเกี่ยวกับการเรียนเพื่อว่าการเรียนของพยาบาลมันจะหนักช่วงที่ฝึกปฏิบัติก็คือเราทำกับคนไข้จริง ไม่ใช่ว่าทำแค่ในหุ่นแต่ว่าต้องปฏิบัติจริงแทงเข็มจริงค่ะก็คือให้น้องๆตั้งใจทำนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ